ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องกิ๊บเก๋อยู่แรก ซึ่งวันนี้เราขอเสนอช่วงใหม่
กิ๊บกล่องสุ่ม วันนี้นะคะกิ๊บจะมารีวิวกล่องสุ่มอาหารทะเล เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้างกิ๊บซื้อมาในราคา 450 บาท ได้หนึ่งลังลังโฟมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง หนึ่งสอง สาม
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ขออนุญาต น้ำโฟมหน่อยค่ะ เอาน้ำโฟมมาใส่น้ำแข็งไงนี่เดี๋ยวใส่ปูใส่ของไง อัดมาน้ำแข็งแบบว่าคุณผู้ชมเห็นไหมคะ คือแบบ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ แต่ทางร้านอ่ะอัดน้ำแข็งมาคือแบบดีมาก เหมาะสำหรับในการส่งต่างจังหวัดก็ได้นะคะ อันนี้ขออนุญาต
โอ้มึก
เราไปดูกันนั่นแหละคือ
กระดอง กระดอง
หมึกกระดอง
ดอง
ดอง
สองถุงไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะอย่าเพิ่งเอาออกมาก่อน
หมึกกระดองประมาณ 4ตัวนะคะ
เดี๋ยวเลอะ
แล้วก็ หมึกกระดองอีก4ตัว มีผู้ สนใจด้วยท่าน มีไข่ต้มอุ้ยอะไรมาใจ
กั้ง
ว้าว
กั้งตะแกรง
ว้าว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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กั้งนะคะอันนี้สดใหม่มากๆประมาณนะ
หลายตัวอยู่นะ
โอ้โห กั้งเกือบประมาณจะแบบ20-30 ตัว โอ้ย ซอยคอยแน่ ช่วยสิคะ กั้ง แล้วก็กั้ง แล้วก็กั้ง คือน่าจะเป็นกล่องสุ่มกั้ง กั้งอีกแล้วจ้ะ แล้วก็มีหอยเชลล์พร้อมฝา อีกประมาณสัก1 กิโลได้นะคะ อีก1 กิโลได้เนาะแล้วก็กุ้งน่าจะเป็นกุ้งลายเสือตัวใหญ่แบบแกะเปลือกมาแล้วนะคะ แล้วก็หอยเชลล์ เนื้อหอยเชลล์ แล้วก็หมดแล้วว่าคุณผู้ชม ของที่ได้จากน้องกล่องสุ่มนะคะก็จะมีน้องกุ้งลายเสือประมาณ1 กิโล หอยเชลล์แกะเนื้อ หมึกกระดองประมาณอีก1 กิโล หอยเชลล์พร้อมฝาประมาณ 1-2 กิโลและกั้งอีกประมาณเกือบ2 กิโล เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับกิ๊บกล่องสุ่ม เพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะ 1 กล่อง 450 บาท ซึ่งสิ่งที่ได้ไปนะคะ ก็สำหรับกิ๊บนะกิ๊บว่าก็คุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกั้งหอยเชลล์หรือว่าปลาหมึกเนี่ย รวมๆแล้วก็ราคาน่าจะเกิน 450 นะคะ แต่ก็ได้ความ create นะคะของแม่ค้าพ่อค้านะคะ ที่แบบมามีแบบกล่องทรงกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเนี่ย มันให้เราได้ลุ้นจากภาพที่เราเห็นว่ามันตรงปกหรือเปล่าก็ลุ้นจริงๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากจะให้กิฟรีวิวอะไรอีกนะคะ ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้นะคะ ช่องกิ๊บเก๋ยูเรก้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ